รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศร่วมเป็นประธานพิธีเททองหล่อมหาพรหมชินะปัญจระที่จังหวัดสมุทรสาครพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยคุณหญิงอารยาพิบูลนครินทร์ราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวานนี้เป็นประธานเททองหล่อท้าวมหาพรหมชินะปัญจระณวัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครโดยมีนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เข้าร่วมพิธีเททองหล่อด้วย การหล่อรูปท้าวมหาพรหมชินะปัญจระแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือระยะที่ 1 วันที่ 24 พฤษภาคม 2558 ระยะที่ 2 วันที่ 12 สิงหาคม 2558 และระยะที่ 3 วันที่ 5 ธันวาคม 2558 เมื่อหล่อแล้วเสร็จจะมีความสูงรวมฐาน 12.99 เมตร และจะอัญเชิญประดิษฐานณอุโบสถหลังใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุ 84 พรรษาในปีพุทธศักราช 2558 โดยประยุกต์ศิลปะพม่าหอคำหลวงผสมศิลปะวัดสุวรรณดารารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งบ่งบอกถึงความอ่อนช้อยวิจิตรการตา